สบายดีสวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวภูไท channel มื้อนี้น้องเกเดินทางกลับลาวแล้วก็จะพี่ๆเป็นวันที่ 29 ตุลาคม 2567จ้ะทุกคน อันทำอิฐนะน้องเกนะสิได้เดินทางด้วย รถทัวร์เนาะทุกคนเนาะกับอีแม่อีพอแล้ววันนี้เนี่ยแม่เท้าน้องเกนะบ่สบายแม่ของอีแม่บ่สบายบ่สบายนักเลยแหละจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็คันว่าเทพเซอร์อยู่ฝั่งไทยกับเพิ่นเนี่ยห้อง ICU เนาะทุกคนเนาะด้วยความที่แบบเพิ่นกะ เป็นผู้สูงอายุแน่แล้วก็ หลายโรคเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็เลยเดินทางไปพร้อมกับน้าสาวแล้วก็น้าเขยคือเก่าโดยใช้รถน้าเขยที่เพิ่น พาน้าสาวมาเลยกับน้องเก๋ก็เลยได้ขี่รถส่วนตัวเพิ่นมาบ่ได้แบบนั่งรถสายทางก็คือสิฮอดไวเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาแวะเติมน้ำมันอยู่อุบลราชธานี แล้วก็ มาเลาะเบิ่งย่างเลาะเบิ่งทุกคนเลย อันนี้น้องเก๋ก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่ปั๊มเลยหรือปตท.เลยเนาะทุกคนเนาะ มันบ่เห็นป้าย นี่อเมซอนอยู่ข้างหลังแบบกว้างใหญ่แฮง ตอนนี้ประมาณ8 โมงทุกคนรถก็เต็มไปเลย รถเยอะทั้งเบิด มีแต่รถมีแต่รถ จะน้อยก็ใส่สิได้เดินทางออกไป ฮอดมุกดาหารนะทุกคนเนาะใช้เวลาก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆพุ่นละ นี่ก็ น้า แล้วก็น้าเขยแม่แล้วก็ น้องชาย อันนี้ตู้เพื่อน ควบคุมน้ำหนักเดี๋ยวน้องเก๋สิยอด ติดน้ำหนักเบิ่งก่อนทุกคนว่าตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่เนาะ ไปนี่ก็น้องเก๋ก็มีท่านได้ฮอดเฮือนนะทุกคนสิไปเว้แม่เฒ่าก่อนว่าอาการเราเป็นแนวเลอแล้วก็คือว่า ก็หนักอยู่เนาะทุกคน เพิ่นญาติพี่น้องก็มาโฮมกันอยู่หั้น โทรหาโฮมกันมาแล้วมีแต่ฟังแต่เฮาและอยู่ฝั่งไทยก็เลยได้เดินทางข้ามไปพุ่นอีกมื้อนี้นะสาวก็มาแต่ จังหวัดปทุมธานีไป ถวายผ้ากฐิน ตั้งแต่มื้อมาวันที่26เนาะทุกคน นั่งรถแต่26พักผ่อน ฮอดกะ พอดี27 27เดินทางโอ้ยบ่แม่นน้องเกมาแต่วันที่25ขอโทษทุกคน25เนาะ26ก็เดินทางฮอดวัดนาป่าพงกะวันที่27ตอนนี้กะ27แล้วก็พักอันเฮิรนสามหนึ่ง28แล้วก็29ก็กลับบ้าน สิมีอันนั้นอยู่บ่ มาเยอะยอดเหรียญทุกคน สั่งน้ำหนักเบิ่งคุณแม่มีเหรียญบาทบ่ เดี๋ยวติดน้ำหนักเบิ่ง
ชั่งน้ำหนัก
มีบ่1 บาท เบิ่งคะแนน บ่อีน้ำบ่เบิ่งบ่มีแล้วก็ย่า บ่มีบ่บ่มีแล้วก็ย่าสิน้ำบ่ไปก็ย่าได้ เอาเยี่ยเบิ่งสิ ได้ละได้ละ พอแล้วอีแม่บ่ติดน้ำหนักมึงบ่ไปมาติดน้ำหนักมึงก่อน
ติดเลยค่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง อันนั้นมานั่งพี่นั่งพัก ได้มาแล้วจ้า1 บาท เดี๋ยวสิยอด ชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าน้ำหนักเท่าไหร่ มีตู้อันนี้เนาะทุกคน โอ้ย1 บาทตรงไหนก็ได้ใช่ไหม 44 โลเนาะ เนี่ยมันจิ๋วจังเลย เน็ตแล้วเนาะ วิเคราะห์รูปร่าง อ่าฮะ44น้ำหนักตอนนี้ ว่าจะเพิ่มน้ำหนักตั้งนานแต่ก็ยังบ่ขึ้นเลย นี่ น้องเก๋เขาได้ หมูย่อบ่ไปฝาก หมู ให้คุณยาย
มันรสชาติก็ไม่ใช่ไหม
นี่ทุกคนแล้วเพิ่นเอิญพี่เหรอ มาเบิร์ดนี่นะ157 บาทสามอย่างจ้ะ อ่ะ ซื้อได้ซ้ำซื้อได้นะทุกคนเนาะงบ บ่หลาย <laughs> อีพอกับอันนั้น
นี่เหรอ
โอ้เอาเยอะเผา54บ่ อ๋อน้ำหนัก54 54.2 กิโล ขอลองหยอดเบิ่ง ไปขึ้นรถกันนะทุกคนเอากระเป๋าเขาได้ไหม เอาละบ่ มานั่งพักหน่อยหนึ่งแล้วก็สิ เดินทางต่ออีกแล้วจ้ะ เยอะฟ้าวมือเบิ่งคุณยายเพื่อหอดคุณยายไว้ๆอยู่
เราก็ถ้าการอธิษฐานจิตหลังการทำบุญ
ป้าเพาะ
มันก็เหมือน
คิวรถแน่ จังน้อยเพราะว่า แต่ว่าน้องเก๋ก็กินยามาหน่อยนึงก็คือบ่เมานะมื้อนี้ แต่อย่านอนอย่านอนไปน้ำรถ
เคยมีคน
ยังมีคนวันว่างเนาะ
มีคนให้พระไตรปิฎกนะ
เครื่อง
เคยให้หนังสือมาให้
ไม่เกิมค่ะ
ขอให้ไอ้ ไฟแดงกับตำรวจ
เด็กไม่เห็นทำเลยนะ
บอกว่า ไฟแดงตำรวจช่วย ท่านล็อกดับอะไรอย่างงี้แหละผมว่าเวลาถ้าเกิดนะผมจะปิดเองไง มันหนักเครื่องมันจะหนักมันสตาร์ทยาก
หมดแล้วก็เปิดไม้ล็อก ว่ามันชูน
ทุกคนนี่มาจังหวัดเพื่อนนี่ ยายคะอันนี้จังหวัดอะไรคะ อุบล ทุกคนแวะซื้อซาลาเปาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี มาซื้อซาลาเปาอร่อยแซ่บๆใจหวานใจเข้มจ้ะ ยายขายยังไงคะ
กล่องเล็กจ้ะ กล่องละ80 10 ลูกรวมได้ค่ะ
อ๋อกล่องละ80 10ลูกเหรอคะ
ค่ะ
แล้วกล่องละ50มีกี่ลูกคะ
กล่องละ50นี่6 ลูกค่ะ
อ๋อ กล่องละ50นะมี6ลูกทุกคน80นะมี10ลูก นี่ คุณยายขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมาโอ้ยแม่จะขายตั้ง ตอนแรกจนเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มาเกือบ 10 ปีแล้ว
โอ้คุณยายขายมาเป็น10 ปีทุกคนแซ่บๆเลยซาลาเปาเนี่ยน้องเก๋เคยกินตัวน้าสาว
ของพี่บูลค่ะ
น้าสาวเคยกิน น้าสาวซื้อไปฝาก
มีไส้หวานไส้เค็มหมูสับ
อืม
หมูแดงหมูสับหน่อไม้
โอ้เยอะแยะค่ะแม่ น่าอร่อยมาก
รวมได้ค่ะ
นี่ อันนี้กล่องละ80ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยากถ่ายเลยไม่เป็นไร โอนจ่ายได้ไหมคะ โอนจ่ายได้ นะ
ทุกคนน่าอร่อย มากๆเลย มีแต่ก้อนบางอย่าง อันนี้ใช่อะไรคะยาย
หมูสับไข่เค็มค่ะ
มีหมูสับไข่เค็มตัวนี้น่าสิเป็นอันใจเข้มสีขาวทุกคนนะพอน้องเกดกินตอนนั้น
เป็นเท่าไหร่คะแม่ เป็น130จ้ะ ขนมจีบก็มีนะคะ
อันนี้อะไรเหรอคะ
ขนมจีบค่ะ
ขนมจีบ ค่ะ คุณยายตื่มให้หน่อยเด้อ <laughs> ตื่มในภาษาลาว
ใช่เดี๋ยวแถมให้ค่ะ
ตื่มให้หน่อยเด้อ
โอ้ย
อันนี้คุณยายแบบทำเองเหรอคะหรือว่าแบบไปรับมาขายต่อ
ของเขาจะเขามาขายค่ะของพี่บูลของที่ขึ้นชื่อเลยของจังหวัดอุบล
อ๋อแล้วก็แบบซื้อมาขายต่อแบบนี้เหรอคะ
ใช่เขาจะมาส่ง
อืม
เขาจะมาส่งเราเลยเนี่ย
ค่ะ
เราจะสั่งมาเลย 300 350
ขอบคุณค่ะ ยายคะหนูขอกล่องอันนี้เพิ่มได้ไหมคะอยากจะใส่ตัวที่คุณยายแถมให้ เดี๋ยวหนูจะใส่เองก็ได้ค่ะ
จะเอาใส่กล่องใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ คุณยายแถมเพิ่มด้วยทุกคนเด้อ
เยอะๆเราก็แถม
อันนี้ ถ้าใส่ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะรับประทานตรงนี้
ใส่ได้ถ้าจะใส่ได้หมดแหละจัดได้
อ๋อ โอเคค่ะ
ถุงไปให้
อันนี้คือของขึ้นชื่อที่ไหนนะคะ
ของพี่บูลมังสาหารค่ะ
พิบูลมังสาหาร
ซาลาเปาพี่บูล
อ๋อค่ะนี่ทุกคน350 บาทได้4ถุงแหละ นี่ค่ะคุณยายส่วนที่เหลือจะโอนเพิ่มนะคะ
โอนเหรอคะ
แม่นจ้า
เนี่ยค่ะน้องพี่เขามี
อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน
ไม่ปกติไม่เคยแวะหรอก
เอาไปฝากอันอายนำ
แต่คืออยู่ร้านเราประจำ
จะเดินทางต่อแล้วทุกคน ทุกคนซาลาเปา ก็คือกินถึงจะไว้ก่อนนะอร่อยอร่อย สุดยอด มีไข่มั้ยบอก ไข่เหี่ยวมากไปแล้ว น่าเกลียดแบบ จืดเข้ม
งั้นไม่เพิ่มรสชาติ
น่าจะเดียวกันนะ
งูใหญ่
แต่ตรงนี้เขาจะมีไอ้นั้นไข่เค็มไง
งูใหญ่ งูใหญ่มาก
เขาจะมีไข่เค็มให้ไง ก็10 บาทมีไข่เค็ม
โอ้ ก็ใส่ไข่ที่นั่นบอก
มันจะมีไข่เค็มด้วย
โอ้
บ่มากเหรอ
นกคนนี้นะ
นก
อันเป็นปฏิปทาให้
นกท่า
เนี่ยนะ
นกกระทาเยอะ
ถึงความ
นี่
แท้
ดับ
เรื่องนกท่าแล้วนี่
ป้า
นะ
เอาไว้ลงดู
ซึ่ง
มาเป็นลง
ตามหนทางมรรคมีองค์แปด
บ่นะ นกกระทาบ่
มรรคแปดคืออะไร
นกกระทาทำไมไข่เล็กจังเลยใช่ตัวแม่ตัวใหญ่
ข้อแรกสัมมาทิฏฐิ คือเห็นการเกิดการดับ นะแห่ง
ก็ยัง
ดูดิ
อริยสัจ
ทำไม่เสร็จ
ติดไฟ
สี่
โอ้
แดง
นั่นเอง
เรากำลังทำรังมันน่ะ
ในไทย
ข้อที่
ในไทย
ยังไม่
สอง
อันนั้น
ได้ไข่
สัมมาสังกัปปะ
ในไทยนกทุกคนไปเบิ่ง
คือคอยทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆ
กำลังทำรังมันอยู่
ไฟแดงแล้วบ่ไฟเขียวบ่
ข้อที่สามสัมมาวาจา ละ คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม
ในไทยนกพี่ๆเอ้ยเป็นอะไรไม่เห็นแล้ว หืม
สัมมาอาชีวะ
อ้าว
เยอะภาคบ่
คือเลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียน
ตะกี้มันอยู่ข้างล่างเขาเอาลง
สัมมาวายามะ
ไปแล้วจ้าวัน
นี่เวลาไปนี่ละ
คือความเพียรเป็นกุศลที่เกิดแล้วต้องละไปครับและ
เอาไปเถอะละ
อำเภอ
สร้างกุศลให้เกิดขึ้น
เรื่องนกกระทาบ่
เรื่องนกทา
อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องละ
อ๋อแสดงว่ามันนี่นะเป็นซื้อนกเลยเนาะอำเภอนก
เอาไว้ ครับ ส่วนสัมมาสติก็คือการตั้งจิตของเราไว้ในกายเวทนาจิตธรรม
นี่แหละ จังหวัดเรื่องนกท่า
เออ
ครับ
วัดอำนาจ
ติดไฟแดงอีกแล้วทางนั้น
ส่วนสัมมาสมาธิข้อสุดท้าย
วัดมุกดาหารแล้วเนาะ
ไฟแดงอีกแล้วทุก
ก็คือ
นี่นะมาลูก
คนทางนั้น
ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ
ตอนนี้มาฮอดด่านมุกดาหารสวรรณเขตแล้วจ้ะทุกคน กำลังสิไปจำบัตรต่อไปกะ
ให้แล้วไม่คิดหวังจะเอาคืน
ต้องไปจำบัตรพาไปฟังลาวพุ่นอีเนาะ
มีตัวนี้
เคลียร์บัตรลูกเด้
นะ
น้าไปแล้ว ให้ทุกคนไปจำบัตรคนเด้อนี่เดี๋ยวไปพอกันใหม่อีก
อันนี้
ข้ามโขงอีกแล้วได้ทุกคน
ไม่มีในเขา เขารู้สึกอย่าง
ขากลับอันนี้ <laughs> น้าก็เรามาส่งแล้วเราก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกเราเนาะเพราะว่า
เขามีคุณสมบัติอย่าง เขาละนิวรณ์ห้าได้
อันนี้บ่สำบายแล้วข้ามมาส่งแล้วเราก็กลับคือเก่าทุกคนมื้อนี้นะ
เขาไม่ขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้โลกหน้า
มีโรคงู
เขาไม่ขัดใจทะเลาะ
นี่ไง
งูใหญ่
วิวาททิ่มแทง
ใกล้จะถึง
มาก
กันและกันต่อไป
แม่น้ำโขงแล
งู ไป้โดงูงู
ว
ทำแปดประการนี้อีก
ไม่ได้เรื่องเลย
เขารู้ว่า ทำแปดประการนี้
นี่แม่น้ำโขงสะพานมิตรภาพ
ไปละ ญาติ
ไม่มี
ไทยลาว
หมดแล้ว
ในสมณพราหมณ์เหล่าอื่น
จ้ามา
ไม่มี
ข้ามแล้วเด้อบายบายฝั่งไทย
สามข้อแล้วนะ
มุ่งสู่สปป.ลาวแล้วเด้อ
ข้อที่สี่ที่ห้าพ่วงกัน นั้นคือความเป็นธรรมดา นะ
Goodbye Thailand
ความเป็น
มาฮอดด่านฝั่งลาวแล้วจ้ะทุกคน
ด้านนี้ชนะ
สิไปจำอีกก่อนบัดนี้ทั้งของน้องพร้อมของน้าพร้อม นี่ ทางนี้เนาะ ตรวจ คนเข้าเมืองรถนำ มุกดาหารสวรรณเขตก็ลงมาแซวๆนะทุกคน ตามไปฟังพูนเดี๋ยวไปเจอกันฟังพูนอีตาทุกคนตอนนี้กะจำบัตรแล้วเนาะ
ในพระธรรมของพระองค์ ตรงเป๊ะหมดเลย
แม่เสกลงเคย
นี่พระเจ้าเห็นโลกหน้ามา 2,000 กว่าปี
มันเป็นทางวันเว
โอ้เย็นนี่มันอยู่ในทางแน่นะ
เย็นสบายเด้ทุกคน เอากระจกลง สดชื่น ตรงนี้กะ
ทำเอง
ไก่ดัน
ทำจ้ะ
สวรรณเขตมุกดาหารนะทุกคนน้องเก๋อยู่ฝั่งลาวแล้วนี่
นั่นคือว่า มาทุกที่ให้ตำรวจทำให้ทุกที่อยู่
ฝั่งลาว
ก็นั่นแหละให้เขาทำให้แล้วแหละ
แน่
คุณพ่อคุณแม่ฟังคุณก็เป็น
ได้รู้เรื่องว่ายังไง
ธงเข้า เหลืองเฮ้ยพอเกี่ยวแล้วฝั่งนี้จ้ะ อยู่บ้านน้องเก๋ก็น่าสิสุกแล้วจ้ะ
ก็ 150,000 จะสิกับผู้จักเงิน
ตอนนี้มาฮอดเหินอีเบเท่าแล้วนะทุกคน คนเคิงลงอยู่ มันแดด เธอก็มาหลายคนเติมละพี่น้องหลายๆคน นี่เราก็บ่สำบาย นักอยู่
จะไม่มี ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน จะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มี
นี่ก็เป็น ญาติๆหมดเลย นี่แม่เป็นเอ้ยโกทุกคนเลย
นะ ผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่ นะ สัพพัญญูมีคนเดียว